สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ 4 มกรานะครับ ใครเห็น <laughs> ผมไลฟ์แบบอยู่ๆก็อยากไลฟ์เลยนะครับ ไม่ทราบตื่นกันบ้างยังนะครับมีใคร อยู่ดูได้บ้างเอ่ยเช้าๆนะครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับผมมาตอนเช้าแบบไม่บอกกล่าวเลยเพราะเจอข่าวที่ ต้องไลฟ์แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ฮอตครับฮอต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 ครับ งาน CES เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผม pek นครนะครับสัปดาห์หน้าจะมีงาน CES ที่สหรัฐอเมริกานะครับใครเข้ามาแล้วช่วยทักกันหน่อยนะครับ ทักกันไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ไปทำอื่นหรือเปิดฟังไว้นะครับหรือไม่ก็ย้อนกลับมาดูนะครับงาน CES ของอเมริกาจะจัดสัปดาห์หน้านะครับระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 นะครับซึ่งงานนี้จะเป็นงานโชว์รูมโชว์ตัวของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับงานใหญ่ของโลกเลยจัดทุกต้นเดือนมกรานะครับและก็ งานยังไม่ถึงเลยนะครับทาง LG ได้ปล่อย ตัวของข่าวออกมาแล้วนะครับถึงลายการผลิตทีวีปี 2019 ของ LG นะครับ ก็เลยต้องหยิบมาพูดกันก่อนแล้วครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ฮอตแล้วครับเพราะสิ่งที่ทำให้สวัสดีครับ ทักกันหน่อยนะครับใครที่ดูอยู่นะครับใครที่เข้ามาเห็นแล้วนะครับLG ปี 2019 นะครับ TV LG Line Up ปี 2019 จะมาพร้อม HDMI 2.1 แล้วนะครับ HDMI 2.1 ตัว HDMI 2.1 มี คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับถ้าเคยดูคลิปกันนะครับ HDMI 2.1 ตัวคุณสมบัติหลักของเขาที่จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยสวัสดีครับ ทักกันหน่อยนะครับโอ้ใครเข้ามาใครดูอยู่นะครับช่วยทักเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับไลฟ์ก่อนไปทำงานเลยนะครับแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่าเย็นนี้จะมีงานเลี้ยงผมก็เลยขุดจะมาไลฟ์ตอนเย็นก็ไม่ได้ก็จับไลฟ์เช้าเลยเนี่ยครับใครไม่ทันดูใครดูไม่ได้ก็ดูกันตอน ค่อยย้อนหลังมาดูนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมไปเร็วๆแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันไปทำงานนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้เป็นงานประจำก็คงดูได้นะ ตัวของ HDMI 2.1 นะครับเขาจะมีตัว EARC นะครับ Enhanced Audio Return Channel นะครับที่เป็นพระเอกของเขาคือเขาจะสามารถย้อนเสียงตัวของ ระบบเสียงที่เป็น lossless นะครับที่เป็น lossless พวกDolby Atmos นะครับพวก DTS:X พวกเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวของทีวีตัวนั้นมีแอปที่สามารถเล่นระบบเสียงเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะสามารถย้อนเสียงจากทีวีกลับมายังสาย HDMI ที่เป็น ผ่านพอร์ต EARC นะครับกลับมายังตัวของ AVR ได้ถ้าใครมี AVR ที่เป็นระบบเสียงนั้นนะครับ แล้วก็ตัวของ นอกจาก eARC แล้วเขาก็จะมีคุณสมบัติเด่นๆในเรื่องของตัว High Frame Rate นะครับ ตัว ที่จะเป็น มี frame rate สูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4K หรือว่าเป็น 8K นะครับ ซึ่งตัวของ 4K เนี่ยรู้สึกจะไปได้กันถึง 120 เฮิรตซ์นะครับ ตัวของ 8K จะมาถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ นี่คือจำนวนภาพของเขาที่ ตัวของ eARC จะทำได้นะครับ แล้วก็ตัว ความจุของ HDMI 2.1 เขาจะเป็น 48 จิกนะครับ การส่งผ่านข้อมูล 48 กิกะบิต per sec นะครับ โอ้โห อย่างสูงเลยนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาทักกันหน่อยนะครับ โอ้โห เนี่ยไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ว่าง ไม่ว่างทัก ไม่ว่างคุยกันเลย ก็ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยย้อนกลับมาดูพอดีผมจะมาไลฟ์ตอนเย็นก็ไม่ได้ครับ เลยต้องกลับมาไลฟ์ตอนเช้านะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูรายการผลิตของตัวของ LG ที่พูดถึงเนี่ย ปีหน้านะครับ ปีหน้าดิปีนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ LG จะออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นทีวีของเขาเนี่ยนะครับ จะมีทั้ง OLED นะครับ ที่เป็น 4K ที่เป็น 8K ก็มีนะครับ แล้วก็ตัวของ Nano Cell ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ โดยนะครับพระเอกของเขานะครับ พระเอกของ ตัว LG ที่วางกันไว้นะครับ จะเป็นเรื่องของ Alexa นะครับ ตัวของ Alexa ตัวของ Google Assistant ที่จะมีมาพร้อมกันนะครับ ก็ปีหน้าก็ ใครดูทีวีก็นั่งพูดกับทีวีกันอยู่นะครับ ก็นั่นคือฟังก์ชันหลัก แล้วก็เขามาพร้อมกับตัวของ Alpha 9 นะครับ Alpha 9 Gen 2 นะครับ Alpha 9 Gen 2 แล้วนะครับ ตัวของปีนี้ปีที่แล้วปี 2018 เนี่ยจะเป็น Gen 1 นะครับ นี่จะเป็น Gen 2 แล้วนะครับ ก็เพิ่มความสามารถในเรื่องของการเดาพฤติกรรมของตัวผู้ใช้ด้วยนะครับ เราถ้าเกิดว่าเราเคยมีพฤติกรรมการดูอะไรอย่างไรเนี่ยเขาจะจดจำเอาไว้แล้วก็จะสุ่มขึ้นมาให้เรานะครับ ให้เรา ว่าอ๋อจะดูรายการนี้ไหมจะดูรายการนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เป็น สายการผลิตใหม่ๆของเขาส่วนเรื่องของรุ่นนะครับ ตัวของ LG จะมีทั้ง OLED นะครับ จะมีทั้งที่เป็น Nano Cell นะครับ โดยที่ตัว 8K เนี่ยจะมีรุ่นที่เป็นทั้งรุ่นใหญ่และก็รุ่นเล็กนะครับ ตัวของรุ่นใหญ่เนี่ย จะใช้ชื่อรุ่นว่า Z9 นะครับ Z9 นะครับ ส่วนรุ่นเล็กจะเป็น HM99 นะครับ HM99 จะเป็น LCD ส่วนจะเป็นรุ่นใหญ่ตัวก็จะเป็น Z9 เนี่ยก็จะเป็น OLED นะครับ OLED นะครับสวัสดีครับ ทักกันหน่อยนะครับ โอ้ใครอยู่บ้างสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ไลฟ์กันตั้งแต่เช้านะครับอ่ะมาต่อกันทีนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของ สายการผลิตที่จะมาใหม่ของ ทีวี LG เนี่ย ผมเท่าที่ผมดูนะครับ ตัวรุ่นนะครับอยู่ในหน้าไหนแล้วไม่รู้ ตัวรุ่นของเขาจะมี Z9 W9 นะครับ E9 C9 นะครับ ตัวพวกนี้ถ้าสังเกตที่ผมสังเกตนะครับ ตัวรุ่น B จะไม่มีนะครับ ตัวรุ่นที่เป็นรหัส B ในปีนี้ ถ้าเราดู OLED ของตัว LG นะครับ รหัส B จะมีนะครับ 55 B8 อะไรเนี่ยจะเป็น OLED รุ่นแรกนะครับ ที่คุณภาพของภาพก็โอเคแล้วนะครับ และผมก็เล็งๆไว้นะ B เนี่ย แต่ในตัวของ Line Up ปี 2019 นะครับ รหัส B เนี่ย รหัส B จะไม่มีเป็น B9 ที่ เขาว่าจะมาพร้อม Alpha 9 นะครับ เพราะรหัส B รู้สึกจะเป็น Alpha 7 ถูกไหมครับ อัน Alpha 9 ก็จะเป็นตัวรุ่นท็อปๆของเขาก็เริ่มตั้งแต่รหัสของ C กับรหัสของ E นะครับ ที่เป็นรุ่น OLED ในปีนี้นะครับ แล้วก็ ที่จะมาพร้อม HDMI 2.1 นะ แต่ HDMI 2.1 มีความเก่งกาจในเรื่องของ eARC ก็จริงแต่เขา นะครับ สามารถตัว eARC นะครับมันอัปเดตเฟิร์มแวร์ในรุ่นปัจจุบันได้นะครับ รุ่นที่เป็นรุ่นท็อปๆในปีที่แล้วปี 2018 นะครับ ถ้าใครกะเล็งไว้อย่าไปเล็งไว้อย่างผมเนี่ยสมมติว่ากะว่าพอ line up สินค้าใหม่ เกิดขึ้นมานะแล้วเราก็ รอสอยรุ่นเก่าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวของรุ่นท็อปๆเนี่ยเขาสามารถอัปเดตตัวของ eARC เป็นความสามารถของตัว พอร์ต HDMI เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้รองรับ eARC ได้นะครับ แต่ตัวของวิดีโอนะครับตัวของวิดีโอต้องเป็น High Frame Rate ทั้งหลายเนี่ยต้องเป็นตัวของ HDMI 2.1 จริงๆ แท้ๆนะครับ ถึงจะให้ High Frame Rate ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับตัวของ ผลิตภัณฑ์ตัว TV LG ที่พูดถึงเนี่ยเขาจะเริ่มออกมาโชว์ในงาน CES ที่จะมีสัปดาห์หน้านะครับ งานเปิดวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะผู้ชมทั่วไปจะเข้าได้อังคารถึงศุกร์นะครับ แล้วก็ มีความคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวผมจะตามติดสถานการณ์ให้นะครับกับ CES 2019 นะครับ แล้วก็กับผมนะครับ pek นครในช่องนี้นะครับ ก็ถ้าใครรักชอบก็กดติดตามนะครับ อะไรกันไว้นะครับแล้วมี การอัปเดตผมก็จะอัปเดตให้นะครับ ในข่าวที่ฮอตๆทั้งหลายอ๋อฝากนิดนึงนะครับ ตัวของ CES ปี 2019 นะครับ ดูเวลาก่อน 6:40 ไม่เป็นไรสวัสดีครับ ใครอยู่ทักกันหน่อยสิครับ อยากรู้จังว่าใครดูอยู่เนี่ยอ่ะใครว่างดูก็ทักกันนะครับ ถ้าไม่ว่างดูก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยมาดูย้อนหลังกันก็ได้นะครับ เพราะผมเข้าใจว่านี่ตอนเช้ามันจะยุ่งนะครับ คนมีครอบครัวแล้วก็ต้องเตรียมเรื่องเตรียมลูกนะ คนที่ว่าอยู่ที่ทำงานเดินทางไกลก็ต้องเตรียมตัวเดินทางนะครับ เตรียมกินเตรียมอะไรแบบนี้ ผมก็ดันมาไลฟ์เช้าเลยนะ ก็ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้ามีเวลาว่างก็คงดูได้นะครับ ผมพูดถึง CES หน่อย CES ปีนี้นะครับ ไฮไลท์ของงานนะครับ เขาบอกว่า Bigger Better Screen นะครับก็คือ ความใหญ่จะใหญ่ขึ้นนะครับจอจะใหญ่ขึ้นนะครับและก็คุณภาพของจอก็จะดีขึ้นนะครับเขามีการพูดถึง 8K นะครับทีวี 8K ก็น่าจะเริ่มมีให้เห็นกันเป็นแบบ เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทางทั้งคู่แข่งกันมันแล้วครับทั้ง LG ทั้ง Sony ทั้ง Samsung นะครับแล้วก็ตัวของ Sharp อย่าลืมนะตัวของ Sharp ก็มีตัวของ 8K ด้วยนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ ตัวอะไรนะ Micro LED นะครับของทาง Samsung ที่นำเสนอนะก็คงจะได้มาโชว์กันอีกครั้งหนึ่งในงานในปีนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของมือถือนะครับแล้วก็ตัวที่จะเป็นพระเอกของงานอีกอันก็คือตัวของ Virtual Assistant ทุกที่นะครับก็เป็นอะไรก็ คำสั่งเสียงกันทั้งงานนะครับก็คืออุปกรณ์ที่รองรับคำสั่งเสียงก็คงมีกันทั่วทั้งงานนะครับ Google Alexa กับ Google Assistant ก็แข่งกันอยู่นะครับตัวของ Siri เขาก็ผลิตภัณฑ์จำกัดของเขานะเขาก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้เปิดเป็นระบบเปิดนะครับส่วนเรื่องของรถยนต์ก็มีนะครับ Intelligent Entertaining Car นะครับตัวของรถก็จะเป็นฉลาดขึ้นแล้วก็ให้ความบันเทิงในการขับขี่มากขึ้นนะครับที่จะเป็นไฮไลท์ของงาน CES 2019 ในปีนี้นะครับและก็แน่นอนครับ 5G ก็น่าจะเริ่ม launch กันให้ได้ใช้ได้ลองใช้กันนะครับดูความสามารถของ 5G นะครับว่ามัน จะล้ำกันขนาดไหนนะครับก็เนี่ยนะครับตัว CES 2019 จะมีสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ผมจะกดติดให้นะครับส่วนเรื่องของ TV LG ก็คงสรุปกันอย่างนี้ครับว่าปีนี้ตัว LG TV LG ที่เป็นรุ่นท็อปที่เป็นใช้ตัวชิป Alpha 9 นะครับของเขาจะรองรับตัวของ HDMI 2.1 แล้วนะครับใครพร้อมที่จะสอยก็เก็บเงินกันไว้นะครับส่วนใครยังไม่พร้อมหรือมีช่องทางอื่นเนี่ยผมมาอัปเดตให้นะครับว่าจะใช้ช่องทางไหนที่ว่าจะประหยัดจะ คุ้มค่ากับเงินของเรานะครับรอสอยรุ่นเก่าที่ตกรุ่นนะครับก็เก็บเงินกันไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่ารุ่นเก่าก็คงพอรุ่นใหม่ออกรุ่นเก่าก็คงตกรุ่นแล้วก็ราคาก็คงลดนะครับแต่ตัวเขายังมีความสามารถที่ผมว่าเรา apply มาใช้ได้นะไม่ต้องไปสอยรุ่นท็อปหรอกครับเพราะท็อปเกินก็ราคาก็คงโหดนะครับครับและก็นี่ก็คือไลฟ์จากผมนะครับไลฟ์ตั้งแต่เช้าจากผมนะครับ pek นครนะครับใครมาชมตอนหลังก็ไม่เป็นไรนะครับก็วันนี้ต้องจบก่อนนะครับจบไลฟ์ก็ไม่ต้องนานนะครับไลฟ์กันยาวก็บอกไลฟ์ย่ำเกิน20นาทีนะครับแล้วก็จริงๆก็ควรจะไลฟ์เวลาที่คนอื่นก็ว่างนะเขาจะได้ดูนะแต่ผมมาไลฟ์เช้า แล้วพบกันใหม่แล้วกันนะครับกับไลฟ์ต่อๆไปนะครับวันนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ